สวัสดีลูกค้า Rave Bulls Superbike ทุกท่านค่ะ กลับมาพบกับแอดมินนะคะสำหรับวันนี้แอดมินมาพร้อมกับรถที่เพิ่งเข้าใหม่ค่ะ ครั้งนี้เป็น Harley-Davidson SPORTSTER 48 รถปี 2020 ค่ะสำหรับสเปคนะคะ ก็เป็นสเปค MLY ค่ะ เป็นตัวประกอบไทยนะคะ เครื่องยนต์ 1,200 CC ค่ะ เลขไมล์คันนี้ก็น้อยมากๆเลยค่ะลูกค้า เลขไมล์เพียง 4,377 กิโลเมตรเท่านั้นเองค่ะ ลั่นจัดเลยค่ะ เอาใจวัยรุ่นเมกันสุดๆเลยนะคะสำหรับ Harley-Davidson SPORTSTER 48 คันนี้ค่ะลูกค้ารถปี 20 นะคะ สีเทา River Rock Gray Denim นะคะ แอดมินจับแป๊บนึงค่ะ ฮึบโอเค สเปค MLY ค่ะ ตัวประกอบไทยนะคะ นี่ค่ะ ที่เพจก็จะเขียนเหมือนเดิมเลยค่ะ โมเดลนะคะ FL 1200X นะคะ เป็น Mod Year นะคะ Factory SDMC Thailand Limited นะคะ เครื่องยนต์ 1,202 CC ค่ะ เป็นสีเทาด้านนะคะ มีชื่อสีว่า River Rock Gray Denim ถ้าแปลเป็นไทยก็แบบเป็นหินแม่น้ำสีเทาด้านๆ อะไรประมาณนี้ค่ะลูกค้า ข้างถังน้ำมันก็จะเป็น Harley-Davidson สกรีนลงไปเลยนะคะ ที่ถังน้ำมันทั้งสองด้านค่ะ บังโคลนหน้ากับบังโคลนหลังเป็นสีดำล้วนนะคะ เป็นสีดำเงานะคะ ไม่มีลวดลายค่ะสำหรับของแต่งก็มาพร้อมกับท่อ Vance & Hines นะคะ เบาะคนซ้อนค่ะ คันนี้คุณภรรยาซ้อนได้นะคะ มีเบาะคนซ้อนมาให้เรียบร้อย แล้วก็พักเท้าคนซ้อนของ HD ค่ะ คันนี้คุณภรรยาต้อง say yes แน่ ๆ เลย เพราะว่าซ้อนได้แล้ว ปกติ 4X ไม่มีที่ซ้อนมาให้นะคะ รถคันนี้โดยรวมสวยค่ะ เพราะว่าเลขไมล์เพียง 4,000 กิโลเมตรเท่านั้นเองค่ะลูกค้า 4X เลิกผลิตแล้วนะคะ ตอนนี้จะเป็นของ rare item แล้วค่ะ ลูกค้าท่านไหนที่หาอยู่นะคะ รีบจับจองเป็นเจ้าของกันนะคะ เป็นรุ่นที่ตำนานแล้วก็เป็นรุ่นที่อมตะของ Harley-Davidson มาก ๆ ค่ะ นี่ค่ะ ถังน้ำมันทั้งสองด้านนะคะ เป็นลวดลายเดียวกันเลยนะคะ ประมาณนี้ค่ะ สำหรับราคาตารางการดาวน์การผ่อนนะคะ เดี๋ยวแอดมินมาลงรายละเอียดไว้ให้ด้านล่างนะคะ ลูกค้าที่สนใจนะคะ สามารถโทรหาแอดมินได้เลยนะคะสำหรับวันนี้แอดมินต้องขอตัวลาไปแล้วค่ะ พบกันใหม่ในคันหน้านะคะสำหรับวันนี้สวัสดีค่ะ